ผู้ใดที่บอกว่ามักมุมเสยมุมเสยอะระวังมันทับหน้าหายใจบ่ออกเด้อ <laughs> หยอกหยอกมีผู้ใดอยากกินตับปะคะ ตับตับเนี่ย ตับ ตับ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  <laughs> อืม โอ้
นี่ก็ช้อนไหมล่ะ
คนบอกข่อยว่าคันข่อยตกน้ำนี่ข่อยก็บ่จม เอามันแม่นอยู่บ่ข่อยก็คือว่ายน้ำบ่เป็น มันคือสิบ่จมเอา แม่นบ่
เอาเอาเอาเฮ็ดหยังนั่นนั่นหนอแทงหนอดื้อ
ยังไม่ได้เยี่ยวเลย
คันคาแต่อยากอายนี่ยามใดสิได้ใช้นำเขาคะเงินพ่อใหญ่มากเนี่ยเซาอยากอายเด้อผู้ใดที่อายอยู่ตอนนี้ฟ้าวมาเฮ็ดคลิปหลายๆ
ตอนนี้เราก็อยู่นอกบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ มาหาบักม่วง อยากกินบักม่วง เห็นบักม่วงบ่อืม
น้ำมาส่งครับ
อ๋อมาไว้ข้างหลังนี่จ้ะ เดี๋ยว เสื้อนี่ก็ดึงเด็กก็บ่มิดมันโตหน่อยหรือเปล่า โอ้ยปิ่นหน้าปิ่นหลังอยู่ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามนะคะคำถามอย่างว่าตินี่จ้า เพื่อนถามว่าหน้าผากซ้ำนี่หืม จะซ้ำใดกะ ถ้ากล้าถามกะกล้าตอบนะคะ อืมข่อยก็ว่ามันใหญ่กว่าหน้าเจ้าหุ่นแล้ว สังเกตมาพักหนึ่งแหละ ตอนแรกอะนึกว่าคิดไปเองนะ เวลาลงรูปไปแบบที่ใส่เสื้อแบบปิดมิดชิดแบบนั้นยอดวิวมันก็สิอยู่ประมาณแบบร้อยสองร้อยจั่งซี้แต่แบบถ้าแบบใส่แบบจั่งซี้เนี่ย ชัดเจนเลย รู้เลยว่า เอฟ ซี ข่อยมาแบบใด ทุกคนค่ะมากินก้อยขั่วนำกันนะคะ จะเบิดแล้วล่ะ เป็นคนที่บ่กินดิบนะคะ ก็เลยต้องขั่วก่อนกินนะคะช้อนมีนะแต่เราบ่ใส่มันบ่แซ่บต้องใส่มือ อืมหวานกรอบ แล้วก็สลัด ดีใจกับคนที่ผ่านการสร้างรายได้ด้วยเนื้อหากันนะคะมื้อนี้มีคนได้ตั้งค่าเยอะมากนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่ได้ตั้งค่านี่ มานั่งกินต้มมาม่าเป็นหมู่กันก่อนก็ได้เด้อ ต้มมาม่าท่าอยู่ มาค่ะทุกคน ต้มเนื้อนะคะ เปื่อยแล้วกำลังจะสับให้คุณแม่กินนะคะ ฉ่ำๆ เอ้า
อืมขม
แม่ใส่ดีเข้าไปด้วยเหรอ
ใส่ขิงว่ะแล้ว
เป็นหยังคือพากันถามดีแถว่ามีผัวไปมีผัวไป มีแล้วมีอีกก็ได้ตัวภาษาผัว เฮ้ย เอาเอาเอา ยิ้มให้ปานนี้มาแนมหน้าอยู่ สิแนมแต่แนวเดียวนั่นบ่หึ เพิ่นบอกว่า มีแต่เอาพระมาอ้างว่าซั่น อะคันถ้าข้อยถอดพระเด้ เซียนพระข้อยสิเบิ่งอิหยัง ถ้าพี่เห็นหนูติดอยู่กอไผ่ สิ่งแรกที่พี่จะทำ คืออะไร